มาค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้ก็จะเป็นการจี่หนังควายค่ะพี่น้อง ได้หนังควายมาจากประเทศลาวเนาะค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็มาจี่เฮ็ดกัน วิธีเฮ็ดกัน การกินเนาะค่ะพี่น้องค่ะ มาทำเองมันจะได้ราคาไม่แพงค่ะทุกคน มาค่ะ มาเบิ่งวิธีการเผาหนังค่ะพี่น้องค่ะ เผาหนังควายเนาะค่ะ เผาหนังขูดขนออก ขูดขนออกแล้วก็ยังมาทุบทุบทุบ ทุบแล้วก็แช่น้ำประมาณคืนหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องค่ะ คืนหนึ่งแล้วเราก็จะเอามาต้ม ต้มไปแต่ว่าหนังสิอ่อนเนาะค่ะพี่น้อง ก็ประมาณนี้ค่ะ เอาแล้วเราก็จะมาพลิกกัน พลิกไปพลิกมา จนกว่าหนังจะไหม้ จะสุกค่ะ เผาขนนั่นล่ะพี่น้องค่ะ เผาขนให้ขนมันสุกเนาะค่ะ เออ ขนมันไหม้ เออ จั่งซี้ล่ะ เว้าผิดเว้าถูก เผาไหม้แล้วบัดนี้เราก็เอาไปทุบ ทุบแล้วก็ไปแช่น้ำไว้เป็นคืนค่ะพี่น้องค่ะ กว่าสิได้กิน ยากแฮง ส่ำพอเขาเจ้าขายแพงล่ะแหม ที่ว่าเฮ็ดสำเร็จแล้ว จะประมาณนี้ค่ะ จี่มาแล้วก็จะประมาณนี้ค่ะพี่น้องค่ะ นี่ก็คืออุปกรณ์ของเราที่จะเอามาทุบหนังนะคะพี่น้อง <laughs> กว่าสิได้กินบ่แม่นธรรมดาเด้อค่ะพี่น้องค่ะ นี่ก็เพิ่นสิเฮ็ดให้กินเนาะค่ะ นี่ทุบออกมาแล้วก็จะประมาณนี้ค่ะ เอาไปจี่ค่ะพี่น้องค่ะ นี่บ่ทันได้แล้วเด้อค่ะ เดี๋ยวเอาไปจี่อีกค่ะ แก้มเรากำลังพอดีเด้อพี่น้องเอ้ย นี่ครับ กำลังตกพอดี แต่ย่างเดี๋ยวอากาศร้อนเนาะค่ะ ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งให้อีก เบิ่งอีกรอบแล้วค่ะพี่น้องค่ะ จี่ก่อนนะคะ มาค่ะพี่น้องค่ะ รอบที่สองค่ะ จี่มารอบที่สองค่ะ กะย้านของฝนตกมื้อนี้ ประมาณนี้ค่ะ 10 บาท รสชาติหอมกลมกล่อม แซ่บค่ะพี่น้อง ก็มีราคาย่างขนด้านฟ้าแล้วค่ะ มาค่ะ มาเบิ่งวิธีการต้มหนังค่ะพี่น้องค่ะ หลังจากที่เฮาจี่มื้อวานเรียบร้อยแล้ว เฮาจะมาแช่ไว้หนึ่งคืน แช่ไว้หนึ่งคืนแล้วก็จะมาขูด ขูดหนังออก ก็มาต้มเนาะค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ย กว่าสิได้กินแต่ละขั้นตอนพี่น้องเอ้ย ใช้เวลาโดนแฮง บ่ทันได้เปื่อยคักปานใดค่ะ อันเปื่อยแล้วก็มีเนาะค่ะพี่น้องค่ะ นี่ น่ากินมาก หนังควายต้มมาแล้วค่ะ ชิ้นใหญ่ๆ โตๆ อันนี้เป็นหนังควายต้มที่เฮาเฮ็ดเองเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เฮ็ดเองมาทั้งหมดทั้งมวล 2 กิโลค่ะพี่น้อง แต่ว่าอันนี้เป็นส่วนที่ว่าสุกแล้วเปื่อยแล้วเนาะค่ะ จะมากินกันเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะ ว่ามันจะเป็นยังไง สำหรับคนที่ชอบ มันก็แซ่บคือเก่าค่ะพี่น้อง นี่น้ำจิ้มซีฟู้ด ซีฟู้ดของเฮาเองค่ะ โอ้ย ไม่มีกลิ่นเหม็นกลิ่นคาว ส่ำนี้กำลังพอดีค่ะ ต้องดึง แต่ว่าคันมักสุกกว่านี้ก็คือต้มอีกค่ะพี่น้องค่ะ อร่อยมาก หนึบๆ นุ่มๆ ผู้ใดว่ากัดยาก การกัดยากกัดง่ายขึ้นอยู่กับเฮาต้มค่ะพี่น้องค่ะ แซ่บ อันนี้คือเราทำเอง นิ่มๆ หนึบๆ